เรื่องเล่าจากความมืด ทุกคนเคยเป็นไหมคะ ในเรื่องของความกลัว ใช่ค่ะ แป๋วก็เป็นอีกคนหนึ่งที่แป๋วมักจะมีความกลัวเกิดขึ้นกับตัวเองบ่อยมาก และแป๋วก็ข้ามมันได้ด้วยเรื่องเรื่องนี้ มันมีเหตุการณ์ที่แป๋วได้ไปบวชชีนะคะ ที่วัดแห่งหนึ่ง ซึ่งมันได้มีการปฏิบัติธรรม แล้วการปฏิบัติธรรมเจริญมิติ เจริญสมาธิหรือว่าจงกรมเนี่ย ก็คือจะปฏิบัติคนเดียวนะคะ ต่างคนต่างแยกกันปฏิบัติ ซึ่งเหตุการณ์ในวันนั้นคือ แป๋วปฏิบัติที่ศาลา และมันมีเหตุการณ์ ขอเล่าย้อนนิดนึงว่าวัดแห่งนี้นะคะ ก็คือถ้า6โมงเย็นปุ๊บ จะรู้กันว่าวัดที่นี่จะมืดมาก แล้วไฟเขาจะไม่เปิดเลย จะมืดเร็วมาก เพราะว่าเป็นวัดที่ต้นไม้ใหญ่เยอะมาก เป็นวัดป่า และช่วงเวลานั้น6โมงกว่า 6โมงก็คือมืดแล้ว และแป๋วก็นั่งปฏิบัติอยู่คนเดียว วันนั้นช่วงวันนั้นน่าจะประมาณ2ทุ่มถ้าจำไม่ผิด ปฏิบัติตอนนั้นนั่งสมาธิอยู่ แล้วเกิดเหตุการณ์ที่ ฝนก็มาลมก็มาลมพายุพัดแรงมาก ทั้งลมพายุทั้งฟ้าผ่า แล้วก็ไม่รู้เสียงอะไรที่ประเดประดังเข้ามา คิดดูนะคะว่า ตอนนั้นแป๋วนั่งหลับตาอยู่ และนั่งอยู่ที่นั่นคนเดียว มืดอยู่คนเดียว และจิตเรามันก็ปรุงแต่งค่ะ เป็นเรื่องของความกลัว ไม่รู้ว่าอะไรตกใส่หลังคาจะมีตัวอะไรโผล่มาไหม จะมีอะไรมาไหม จะมี วิญญาณ จะมีผีตนไหนมาไหม ซึ่งแป๋วเชื่อค่ะว่าทุกคนก็ต้องกลัว ซึ่งแป๋วก็กลัวมาก แล้วบอกเลยว่า มันเป็นช่วงเวลาที่ทำให้แป๋วได้ก้าวข้ามผ่านความกลัว เพราะ จิตเราเองทั้งนั้นที่เป็นสิ่งที่ปรุงแต่ง ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นข้างนอก ตอนนั้นตัดสินใจว่าจะลืมตาขึ้นไปดูไหมว่าเสียงที่มันดัง อยู่ตามมุมต่างๆของศาลาที่มันดังอยู่บนหลังคาเป็นเสียงอะไร เป็นตัวอะไรตกมาหรือเปล่า หรือว่าเป็นสัตว์อะไรมาหรือเปล่า ซึ่งทั้งลมทั้งพายุกระหน่ำเสียงดังมาก ณ เวลานั้นเปาได้สำรวม กายวาจาใจสำรวมจิต มาไว้บอกกับตัวเองว่า ทุกอย่างความกลัวที่เกิดขึ้นมันเกิดจากสิ่งที่เราปรุงแต่ง แล้วเปาก็ได้สำรวมจิตมาอยู่ที่ตัวเองแล้วคุยกับตัวเอง ตัดสินใจไม่ลืมตาแต่นั่งหลับตาต่อ แล้วก็ตัดความกลัวนั้นออกไป สำรวมจิตมาอยู่กับตัวเองตลอดเวลา และนั่นก็เป็นช่วงเวลาที่แป๋วได้ ก้าวข้ามผ่านความกลัวของแป๋วเองครั้งสำคัญ แล้วบอกเลยว่า เอาจริงๆ ความกลัวนั้นนะมันเกิดทุกอย่างที่อยู่บนโลกใบนี้สิ่งที่เรากลัวมันเกิดจากการที่เรา คิดปรุงแต่งไปเองล่วงหน้าทั้งนั้น ไม่ว่าจะกลัวอะไรก็ตาม กลัวการไลฟ์สด กลัวดูไม่ดี กลัวทำไม่ได้ กลัวไม่สำเร็จ กลัวจะผิดพลาด ทุกอย่างสิ่งที่เรากลัวมันเกิดจากการที่เราคาดไปก่อน คาดการไปก่อนว่ากลัว แต่มันยังไม่เกิด เพราะฉะนั้นไม่ว่าสิ่งที่เรากลัวมันคืออะไร แต่ ให้เรากลับมามองดูที่ตัวเราเองว่า สิ่งที่เรากลัวคือกลัวอะไร เราจะต้องทำอะไรเพื่อไม่ให้กลัวสิ่งนั้น อย่างเช่น แป๋วกลัวการไลฟ์สด แป๋วก็ต้องกลับมาดูตัวเองว่าไอ้ที่กลัวเนี่ยกลัวเพราะอะไรอะกลัวพูดไม่เก่ง กลัวทำได้ไม่ดี กลัวเนื้อหาไม่พร้อม แป๋วก็ต้องมากลับมาเตรียมตัวเองในเรื่องของความกลัวนั้น เพิ่ม skill การพูด เพิ่ม skill การเตรียมบท เตรียมเนื้อหาที่จะพูดก่อน การฝึกพูดต่างๆ อันนั้นแหละ เมื่อเราได้มีการฝึกการลงมือทำ เราก็จะไม่กลัวและกล้าที่จะไลฟ์สด เพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะกลัวอะไรก็ตามบนโลกใบนี้ ให้เรา ลงมือทำในทันที แค่เรานับเลย 5 4 3 2 1 แล้วทำตึ๊บ นั่นแหละคือจังหวะที่เราตัดความกลัวนั้นออกไป และลงมือทำและเป่าเชื่อว่าทุกคนก็ทำได้และสำเร็จได้เป้าหมายอย่างแน่นอนค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ